ได้ไป กราบ ขอศีลขอพรกับหลวงปู่ คือไปกราบเยี่ยมท่าน ท่านก็เล่าถึง ชาวนา ที่ อยู่ในอินเดียที่เขาทำมาเลี้ยงชีพ คือ เห็นชีวิตของ ผู้ที่ ทำมาหาเลี้ยงชีพด้วยความสุจริตนะ พออยู่พอกินพอที่จะอยู่ไปวันๆทั้งที่ประชากรก็ไม่ใช่น้อยนะประชากรเขาเยอะ แต่เขาก็อยู่กันได้ เพราะว่าไม่เบียดเบียนกัน เหมือนกับมีความ อารมณ์อร่วยต่อกัน ประเทศที่มีสงครามประเทศที่มี การทิ้งระเบิดใส่กันเนี่ย ประชากรเขาน้อยกว่ารัฐหนึ่งของอินเดียด้วยซ้ำไป แต่ถ้าคนอินเดียนะคนอินเดียที่เขามีประชากร 1,300 ล้านคนเนี่ย แค่เกิดสงครามหรือว่าเกิดการปราบปรามกันขึ้นแต่ละจังหวัดเฉยๆเนี่ยเพราะจังหวัดละ100 กว่าล้านพันกว่า100 กว่าล้าน200 ล้านเนี่ย ความรุนแรงหรือว่า อากาศก็น่าจะร้อนกว่านั้นแต่ตรงกันข้าม ก็คือประเทศอินเดียเป็นประเทศที่มีความ อารมณ์อร่วย อยู่กันด้วยขนบธรรมเนียมประเพณี คือนับถือ ปู่ย่าตายายมาอย่างไรก็เขาก็ทำตามประเพณี ดั้งเดิม พอทำตามประเพณีดั้งเดิม การใช้ชีวิตการดำรงชีวิตอยู่ของคนปัจจุบัน ก็เลยไม่มีการ ประหัตประหารแย่ง ไม่มีการ เข็นฆ่ากัน เหมือนกับบางประเทศ อันนี้ก็จะเห็นได้ว่า ขนบธรรมเนียมประเพณี ทำให้การอยู่ร่วมกันของคน กลุ่มใหญ่ ของชน เป็นอันจำนวนมากเนี่ยเขาอยู่กันได้ คืออยู่กันแบบถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน ไม่เบียดเบียนกัน คือต่างคนต่างทำมาหาเลี้ยงชีพ นะเขาก็อยู่กันได้